ถ้าเลื่อน Instagram ของวิลลี่ แมคอินทอชดูแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเล่าเรื่องงานเรื่องกิจกรรมมากมาย แต่ที่ไม่เคยเลยค่ะ คือการโพสต์รูปคู่กับลูกชายนะคะ น้องวินวัย 10 ขวบ เหตุผลก็คืออยากจะรักษาพื้นที่ส่วนตัวให้กับลูกค่ะ แล้วก็อยากจะรอให้ลูกสามารถตัดสินใจเองได้ว่าจะอนุญาตให้ลงภาพหรือเปล่า เรื่องความเป็นส่วนตัวของลูกเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่นะคะ เช่นเดียวกับการวางแผนอนาคตค่ะ คุณวิลลี่บอกว่าตอนนี้น้องวินเนี่ยยังไม่ได้ฉายแววด้านใดเกี่ยวกับงานบันเทิงเลย ก็อยากจะให้ลูกใช้เวลาไปกับการเรียนก่อน ก็เป็นการวางแผนเอาไว้นะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นแผนในอนาคตที่ดีที่สุดสำหรับตอนนี้
แต่ถ้าคิดว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นจิตรกรที่อยู่ในป่าดงดิบ แล้วก็ไม่อยากยุ่งกับใคร แล้วก็จะวาดรูป แล้วก็ไม่อยากมีใครรู้จัก เอ๊ะทำยังไงดีวะ เพราะฉะนั้นณตอนเนี้ย คนน่ะหน้ามันเปลี่ยนไปคนยังจำไม่ได้ ก็อย่าไปลงสื่อเยอะ
พี่วิลลี่ยังบอกว่าลูกแล้วก็ภรรยาไม่ได้ออกจากบ้านเลยตลอด 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่โควิด -19 ระบาด แม้ลูกจะบ่นบ้างแต่ก็อยากป้องกันไว้ก่อน ส่วนเรื่องการเรียนของน้องวินนะคะ ตอนนี้ใช้วิธีการจ้างครูมาสอนที่บ้านค่ะ ถ้ามีวัคซีนที่พร้อมฉีดให้กับเด็กวัย 10 ขวบเมื่อไหร่ ก็พร้อมจะให้ลูกกลับไปเรียนรู้กับประสบการณ์จริงในห้องเรียนเมื่อนั้นค่ะ